หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แผนกไลฟ์สดนะครับนี่ ทีมงานนะครับ พร้อมแล้วนะครับนี่ พนัฐถากรนะครับ จิตตกาโลนะครับนี่ มาขอเบอร์ได้นะครับนี่ นะครับ ไม่มีตังค์ก็ขอได้นะครับ ทีมงานนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ เช้าเช้าก็แซวทีมงานของตัวเองก่อนนะครับ ขออนุญาตมาถ่ายภาพแม่ขาวแม่ชีญาติโยมนะครับ แม่ครัวนะครับ วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะครับนี่ ที่ห่มผ้าอยู่นี้ไม่ใช่คนนะครับ เป็นกระติบข้าวนะครับ โยมกลัวว่ากระติบข้าวมันจะเย็นนะครับ ก็เลยห่มผ้าไว้อย่างดีนะครับนี่ เด้อนะครับ นี่ทำภัตตาหารเสร็จไปแล้วนะครับนี่ คุ้มใดเฮ้อมื้อนี้เฮ้อ เบิดซุคุ้มบ่ นะครับ ไม่รู้ว่าคุ้มไหนกันแน่นะครับ นี่ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ <laughs> ไม่รู้ว่าคุ้มไหนเนาะ คุ้มธงสามัคคี ชุมชนสามัคคี ทางใดล่ะ ซี้เบิ่งกันนะ คุ้มทางใด พู้น คุ้มลุงอลุงพัฒนานะครับ เข้าใจเอาเองนะครับ เจ้าของบ้านนะครับนี่ เตรียมภัตตาหารตั้งแต่ตี 3 โน่นนะครับนี่ ถิ่นฐานบ้านเกิดของพระเดชพระคุณหลวงตานะ อันนี้เป็นพาเสริมนะครับนี่ พาเสริมแล้วก็ของหวานนะครับ นะครับ วันไหนว่าจะฉันเบาๆนะครับ แต่ภัตตาหารยั่วใจเหลือเกินนะครับ ก็เลยไม่เบาสักวันนะครับนี่ เด้อ ใครมาทำภัตตาหารขอให้อายุยืนยาวคนละ 200 ปี 200 ปีเด้อ โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย สุขภาพแข็งแรง คัดแต่ของแซ่บๆนะครับ มาถวายพระนะครับนี่ <laughs> ขอให้ร่ำรวย บ่เอาบ่ 200 ปี <laughs> นะครับ โยมบอกว่ามันมากเกินไป 200 ปีนะครับ เด้อ ขอให้โชคลาภร่ำรวย ร่ำรวย ซื้อหวยก็ขอให้ถูกเด้อ ไม่รู้มีใครถูกบ้างหรือเปล่านะครับ เมื่อวานนี้นะครับนี่ ก็ยังบ่ค่อยเสียงดังปานใดเนาะ <laughs> ออกเท่าใดเลขเมื่อวานนี่เหรอ ออก 00 นะครับ กับผมอาตมาก็ไม่รู้นะครับ ว่าหวยออกเท่าไหร่นะครับ ถึงงวดนี้จะไม่ถูกก็ขอให้ถูกงวดต่อไปนะครับนี่ <laughs> นะครับ ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชูวัดวาพระศาสนาเด้อ ขอให้สุขภาพแข็งแรง แข็งแรง ร่ำรวย ร่ำรวยทุกท่านทุกคนเด้อ เงินไหลนองทองไหลมา ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวดทุกงวดเด้อ อายุยืนยาวคนละ 200 ปี 200 ปีเด้อ นะครับ มันมีข้อสำคัญอย่างเดียวนะครับ ซื้อตัวมันออกนะครับ มันถึงจะถูกนะครับ ซื้อแต่ตัวมันไม่ออกมันก็ไม่ถูกนะครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับ พระก็ไม่รู้ว่าจะออกตัวไหนเหมือนกันนะครับนี่ นะครับ หวัดยังลงคออยู่นะครับ ให้พระณัฐากรนะครับ มาทำหน้าที่ถ่ายวิดีโอแทนนะครับ วันนี้พอที่จะพูดได้นะครับ ก็เดินมาที่โรงครัวนี่นะครับ ปกติโยมเขาจะเตรียมภัตตาหารตั้งแต่ตี 3 นะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับนี่ กับผมอาตมาภาพมาสายนิดนึงนะครับนี่ รอที่จะยกไปถวายนะครับ ประเคนนะครับ กล่าวคำถวายก่อนแล้วค่อยประเคนนะครับนี่ บุญงานปฏิบัติธรรมที่วัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ เริ่มวันที่ 2 นี้นะครับ ไปจนถึงวันที่ 12 นู่นนะครับนี่ 12 กุมภาพันธ์ของทุกปีนะครับ ต่างคนก็ต่างทยอยทยอยมาที่วัดนี่นะครับ โอ้ย <laughs> ขอโทษขออภัยนะครับ ยังเป็นหวัดอยู่นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ ญาติโยมผู้อุปถัมภ์ค้ำชู วัดวาพระศาสนานะครับนี่ ต่างคนก็ต่างได้กระติบข้าวนะครับ พายกระติบข้าวนะครับ ถือกล่องข้าวมาทำบุญที่วัดนะครับนี่ ดอกไม้ก็คัดดอกไม้งามที่สุดนะครับนี่ <laughs> ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ เป็นบุญพิเศษนะครับ งานปฏิบัติธรรมประจำปีวัดศรีบุญเรืองบ้านหาดแพงนะครับ เริ่มวันแรกนะครับนี่ นะครับ <laughs> วนไปวนมาอยู่นี้นะครับ วัดมีเนื้อที่อยู่ 3 ไร่นะครับ ไม่รู้ถืออะไรนะครับเนี่ย ถืออย่างเนาะนี่เฮ้ย พาน พานอะไรล่ะเนี่ย หันหน้ามาเข้ากล้องมาถ่ายภาพนิ่งได้นี่ หนึ่ง สอง สาม ยิ้ม เก็บคนละ 500 เลยนี่เด้อ <laughs> นะครับ ไม่น่ายิ้มก็ต้องเก็บคนละ 500 นี่นะครับนี่ <laughs> มีแต่เก็บแต่ไม่เคยได้นะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ อีกสักครู่นะครับ ก็จะได้เวลานะครับ เข้าสู่พิธีถวายภัตตาหารเช้าแล้วก็ฟังธรรมะนะครับ ไม่รู้ว่ารูปไหนจะได้เป็นรูปแรกนะครับ สงสัยจะเป็นหลวงพ่อเจ้าอาวาสนะครับ เด้อนี่นะครับนี่ สว่างมาโยมก็มาถึงวัดเลยนะครับ หลวงปู่แอดนะครับ รับประเคนกระติบข้าวนะครับ แล้วก็พระเจ้าหน้าที่นะครับนี่นะครับ อีกสักครู่นะครับ ค่อยจะมารวมกันตรงนี้นะครับนี่ เอา ขอหยุดการถ่ายวิดีโอเพียงเท่านี้ก่อนเด้อ